สวัสดีทุกคนวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการแต่งหน้าผู้ชายที่เป็นแบบ daily life วันสบายๆแต่งออกไปข้างนอกไม่ได้แต่งแบบออกไปงานหนักขนาดนั้น มันก็จะเป็นแบบวิธีง่ายๆ มีไม่กี่ขั้นตอน เดี๋ยวเราลองมาดูกัน อันนี้คือหน้าเปล่าๆเลย ไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ลงกันแดดไปทีเดียว แล้วก็พวกสกินแคร์ต่างๆ ก็คือยังไม่ได้มีเครื่องสำอางอะไร step แรกที่ปกติผมทำเป็นประจำก็คือการลงคอนซีลเลอร์ครับ Chanel ก็คือลงคอนซีลเลอร์ไปเพื่อปกปิดริ้วรอยต่างๆ อย่างแบบใต้ตาเนี่ยเราก็แปะลงไป ปึ๊บ ข้างจมูกนิดนึง พวกรอยสิวต่างๆ ที่มัน เสร็จแล้วเราก็จะเอา sponge touch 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 กลบแล้วข้างหนึ่งเห็นไหมก่อนที่ยังไม่กลบมันก็จะดำๆพอกลบไปแล้วสีมันก็คือจะสม่ำเสมอทำให้พวกรอยต่างๆเนี่ยมันหายไป แทเสร็จแล้วอันนี้ก็คือมันก็จะเป็นแบบรอยคอนซีลเลอร์หมดแล้ว อันนี้ถ้าเกิดสำหรับผู้ชายก็คือแค่นี้จริงๆออกจากบ้านได้แล้วเรียบร้อย เราก็แค่กลบแบบใต้ตา มันทุกคนมันมีรอยช้ำอยู่แล้วอะ step ต่อมา ก็คือการลงนี่ foundation ก็คือรองพื้น อันนี้ของผมใช้ตัวนี้ อันนี้ผมชอบมากเลย มันคล้ายๆเป็นแบบเซรั่ม เราสามารถแบบแปะลงไปได้เลยที่หน้า ทาง่ายๆ เนี่ยเนื้อมันก็จะเป็นแบบเนี้ย
มตบก
เป็นบตบกเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ sponge เนี้ย tap ลงไป
อย่าไปบอกใครว่าฉันสอนแกนะ
เออแกเป็นคนสอนฉันเองนะ <laughs> นี่เสร็จแล้วการลงรองพื้นง่ายแค่นี้ก็คือปรับสีผิวให้มันสม่ำเสมอกัน แค่แบบลงรองพื้นเสร็จเราก็ออกจากบ้านได้แล้ว ถ้าเกิดแบบไม่ได้จะแต่งอะไรผู้ชายมันแค่นี้แหละ แต่ว่าของผมมันต้องไปไกลกว่านั้นอีกนิดนึง โดยการที่เราก็จะมีแบบนี่เป็น shading shading ก็ลงข้างแก้มลงอะไรอย่างเงี้ยให้มันมีขอบหน้าขึ้นมา shading จากเซมอน ปึ๊บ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 เข้าไป ผสมสองสีนิดนึง ปาดเข้าไปให้มันเป็นกรอบขึ้นมา มันไม่ต้องแบบหนักมากอ่ะตรงขอบข้างบนหน่อยๆก็จะใช้สีเข้มๆตรงปลายริ้วปลายผมเนี่ยแล้วก็ ตรงนี้เข้าไป ปัดปัดปัด
ฉันสอน
เสร็จแล้วก็อ่ะจมูกนิดนึง ไปจมูกหน่อย เออ shading เสร็จเรียบร้อย จริงๆ บางคนก็คืออาจจะใช้เป็นพวก soft matte foundation ก็ได้ก็พวกแบบแป้งอัดแข็งเนี้ย เราก็ทาลงไป มันก็จะกลบพวกแบบรูขุมขนเบลอรูขุมขน ให้มันเรียบเนียน step ต่อไปเราต้องการตัวสีแก้ม เราก็จะใช้ตัวแบบสีไม่ต้องชมพูมาก เราผู้ชายแบบแค่อ่อนๆก็พอละ ปัดนิดๆ ปัดนิดๆ สุขภาพผิวมันก็จะดีขึ้นเหมือนคนที่ไปโดนแดดมานิดนึง นี่สดใสขึ้นมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ step ต่อไปเราก็จะลงสันจมูกกับพวกแบบตาตรงเนี้ยให้มันแบบมีสีนิดนึง มันจะได้ไม่ขาวจนเกินไป อันนี้ก็จะเป็น palette ของ Fenty Beauty ครับ Face and Eye Bronzer ครับ ปกติผมจะใช้สีประมาณเนี้ย ผสมกับอันนี้นิดหน่อย แล้วเราก็จะลงตรงข้างจมูกตรงเนี้ยให้มันเป็นสันดั้งขึ้นมา อาจจะเริ่มเริ่มตรงตาก่อนก็ได้ ก็ไล่ลงมา ทีนี้เราก็จะมีจมูกที่เล็กลงมาหน่อย ต่อไปก็สีตาครับ สีตาบางทีมันจำเป็นนะ บางทีแบบตามันขาวไปเนี้ย มันบางทีเวลาเราออกมาเจอคนคนจะคิดว่าเราง่วงนอน ให้มันมีสีนิดนึง ให้ตาไม่ตก ก็จะเห็นเป็นน้ำตาลอ่อนๆ ตามันก็จะมีครับสีน้ำตาลเล็กๆนิดเดียว เอานิดเดียวไม่ต้องไป ใช้สีอะไรเยอะให้มันโดดเด่น ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะโป๊ะเนาะ อ่ะยังไม่จบ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าที่ว่ามันมีแบบเงาๆแล้วล่ะ แต่เราอยากเติมไปอีกนิดนึง เราก็จะใช้ตัวที่มันแบบฟิ้งฟิ้งประกายประกายนิดนึงแปะลงไป หน้ามันก็จะแบบมีอะไรดูเงาดูแบบ glow สุขภาพดี
ดูมีมิติ
ดูมีมิติถูกต้อง
เออ
จริงๆอันเนี้ยมันเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ไปถึงสิ่งที่ยากที่สุดในการแต่งหน้าแล้วนั่นก็คือคิ้วครับ คิ้วผู้ชายเป็นอะไรที่เขียนไม่ได้คิ้วผู้ชายหรอกคิ้วทุกคนมันเป็นอะไรที่เขียนยากมาก แล้วแปรงเขียนคิ้วข้างเนี่ยผมจะถนัดเป็นแบบฝุ่นมากกว่า เราก็ใช้ตัวนี้นี่โทนสีเนี่ยมันก็จะเป็นน้ำตาลน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อน แล้วก็อันนี้ไว้ใช้ทำอะไรไม่รู้ ปกติผู้ชายประมาณนี้ก็พอดูจากสีผมก็ได้ ถ้าสีน้ำตาลเราก็ใช้แบบน้ำตาลเข้มแต่อย่าไปใช้น้ำตาลอ่อนมาก มันจะทำให้แบบหน้ามันดูโล้น แล้วก็อย่าใช้ดำเข้ม ไม่งั้นหน้ามันคิ้วมันก็จะกลายเป็นแบบคนคิ้วหนา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเอาฝั่งนี้ปัดก่อนให้คิ้วเป็นทรง แล้วก็ลากลงมาข้างๆอ่าอีกข้างนึงเอาคิ้วขึ้นไป อันนี้ก็ไม่ได้กันคิ้ว มันก็ยังไม่ค่อยเป็นทรงเท่าไหร่ เราก็จะเริ่มจากหางคิ้วก่อน เราต้องค่อยๆนะ เราอย่าไปแบบปื้ดทีนะทุกคน ไม่งั้นมันจะแบบเข้มมาก เราต้องค่อยๆเหมือนแบบระบายรูปอะ พูดไม่ได้เลยใช้สมาธิสูงมากการเขียนคิ้ว นี่นะเราอาจจะเขียนคิ้วให้มันแบบ ห่างยาวนิดนึงให้มันดูคิ้วไม่ตัน อย่างที่บอกนะว่าคิ้วคืออะไรนะมงกุฎของใบหน้า อันนี้เป็นการแบบขอกำลังเสริม คิ้วมันเป็นสิ่งที่ยากมากทุกคนวันไหนแบบ
มันก็ไม่ยากหรอกแต่แกชอบคิดเยอะเกิน
วันไหนเราอารมณ์ดีมันจะแบบดีวันไหนที่แบบเร่งรีบอารมณ์ไม่ค่อยดีมันก็จะพังนี่เห็นไหมทุกคนหน้ามันก็จะแบบเต็มละเป็นคนมีคิ้วไม่ต้องเข้มมากเอาให้แบบสบายๆดูสองข้าง
ถ้าคิ้วโก่งก็จะดูเป็นพกลกซิ่วนะเป็นดุ
ขออีกข้างเลยได้ไหมอ่ะ
ทำเอง
อ๋ออ๋อ นี่เสร็จแล้วเห็นคิ้วสองข้าง เสร็จแล้วเรามาถึงขั้นตอนรองสุดท้ายก็คือการทำให้เครื่องสำอางที่อยู่บนหน้าเราเนี่ยมันคงตัวไม่งั้นมันจะเยิ้มก็คือการแบบใช้แป้งนั่นแหละ translucent ข้างหน้าเลย เพื่อล็อกเครื่องสำอางให้มันไม่หลุดแล้วก็สามารถเติมระหว่างวันได้อย่างหน้าเริ่มมันตรง T-zone มันเริ่มมันเราก็ใช้กระดาษซับมันกับแป้ง translucent เนี่ยแปะเข้าไป ขั้นตอนสุดท้ายสีปากครับผมเราก็ต้องดูลงแก้มก่อนว่าแก้วนี้เราสีอะไรสีส้มสีแดงเราก็ควรจะใช้ลิปที่มันสีใกล้เคียงอย่างวันนี้สีแบบส้มๆอ่อนๆเราก็จะใช้ลิปสีส้มอ่อนเนี่ยแหละ นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกคนเป็นไง อันนี้คือ Everyday look ของผมนะครับกับตันชอยทอน ถ้าเกิดรอบหน้าใครอยากมาดูอะไรอีกก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเผื่อจะมาดูแบบพวกสกินแคร์ต่างๆ ที่ต้องแบบดูแลผิวหน้านิดนึง เวลาหลังทำงานการใช้ cleansing ทำยังไง เดี๋ยวมาบอกคลิปต่อไปนะครับ ผมไม่ใช่ professional makeup artist นะครับ ผมก็แต่งหน้าไปวันๆให้อยู่รอดไปวันๆในการแบบใช้ชีวิตได้นะครับผม เพราะงั้นขั้นตอนอะไรถูกขั้นตอนอะไรผิดก็คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับ ผมเจอกันครับคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วย
ก็ได้นะ
ได้